เฮ้ยพี่หมิงวันนี้พี่หมิงชวนแม่มาสวนไดโนเสาร์อีกแล้วเหรอ
แม่แม่ไม่ต้องกลัวหรอกวันนี้อ่ะ
อ้าวทำไมล่ะพี่หมิงต้องกลัวสิเพราะตรงนี้อ่ะมันเป็นสวนไดโนเสาร์ไง
จะรู้ดูแลแม่เอง
พี่หมิงเหรอจะดูแลแม่จะดูแลได้เหรอพี่หมิงตัวเท่านี้จะดูแลแม่ยังไง
นี่ไงแม่รีโมทหยุดเวลา
พี่หมิงเนี่ยมันรีโมทหยุดเวลาเนี่ยมันจะใช้ได้จริงๆเหรอ
ได้ดิแม่แล้วลูกลองให้ดูดูนะลูกจะหยุดฟ้าให้ดู
อุ้ยพี่หมิงสงสารป้า
เปิด
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้า
เอ้า พี่หมิงทำอะไรเมื่อกี้
รีโมทหยุดเวลา
อุ้ย อุ้ยมันใช้ได้จริงเหรอแม่
เอาก็พี่หมิงลองกับป้าแล้วไงก็แสดงว่ามันใช้ได้แล้วเมื่อกี้อะป้าก็อยู่นิ่งเลย
จริงเหรอ
ใช่ไม่กระดุกกระดิกเลยนะป้า
อุ้ย ไหนงั้นลองไปใช้กับ
หยุดเวลา เปิดเวลา
กับไดโนเสาร์สิ
ใช่ใช่
อุ้ย
มันมาแล้ว
ใช้ได้จริงด้วยฮะไป
อ่ะพี่หมิงไป
จับ หยุดเวลา
เดี๋ยวก่อนหน่อยไปใกล้ๆก่อนแม่ดูหนู
ไปใกล้ๆหยุด
หยุดเวลา
จะหยุด เฮ้ย
ตัวไหนอีก
หยุดเวลา
อุ้ย
หยุดเวลาล่า
ว้า
อุ้ย
ว พี่หมิง
หยุดได้จริงๆด้วยแม่
มันอยู่ได้จริงๆด้วย
โอ้
อุ้ย สุดยอด
นี่แม่ดูนี่ตรงนี้น้ำใกล้จะแห้งแล้ว
เอ๊ะ พี่หมิงลองไปจับตัวเขาดูสิ
เช่
ไหนลองไปจับดูสิเขาหยุดจริงหรือเปล่า อุ้ยแม่แต่ไม่ได้ยินเสียงเขาจริงๆนะ
ใช่
จับดูสิพี่หมิง อุ้ย จับได้จริงๆด้วยอุ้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 ย อุ้ย
เฮ้ยแต่ว่าได้ยินเสียงเขาหายใจอยู่
อุ้ยทำไมอุ้ยนิ้วเขาสงสัยเล็บเขาไม่ตัดสักทีมั้งเนี่ยโอ้ยขี้เล็บเต็มไปหมดเลยอ่ะแม่ เฮ้ย
เนี่ยแต่ว่าเขาหายใจอยู่นะพี่หญิงได้ยินเสียงไหม
เฮ้ย
แบบไหน
เขายังหายใจอยู่เลย
แบบไหน
ใช่เขาหายใจ เฮ้ยไหนเราลองไปเจ้าไดโนเสาร์คอยาวดูสิ
อุ้ย อุ้ยแม่จับได้ด้วย
เฮ้ย จับได้ด้วยอ่ะอยากขี่บนหลังเขาจังเลยอ่ะ
ปกติเรามาเราจับไม่ได้เลยนะเนี่ยขี่บนหลังเหรอ
แม่อยากขี่หลังเขาอ่ะได้ไหมอ่ะ
ต้องปีนขึ้นไป
ไม่ดีกว่าแม่มันอันตราย
วายสงสัยไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันอันตรายไม่ดีกว่า
แต่อันนี้เราจะ อุ้ยดูสิดูเล็บเท้าเขาสิป้าดูสิ
ไหน ว
นี่ถ้าไม่มีรีโมทอยู่เวลานะป้ารับรองว่าเราอ่ะไม่ไม่รอดแน่
ี เราไม่ได้เข้าใกล้ขนาดนี้แน่นอนเลยใช่ไหม
ใช่เราไม่ได้เข้าใกล้เขาขนาดนี้เนี่ยโอ้พี่หมิงพามาเฮ้ยพี่หมิงตรงนู้นน่ะมันมี
แมงมุม
แมงมุมยักษ์ พี่หมิงต้องเดี๋ยวนะเราต้องไปใกล้ๆแล้วค่อยไปหยุดเวลาเขา
โอ เค
ลองดูสิ
ไปค่อยย่องไป
เอา
ย่อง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 
ก่อนเดี๋ยวเขาจะ
หยุดเวลา
ว้า
อุ้ย
ว
พี่หมิง แมงมุมยักษ์เขาหยุดหยุดเลยอ่ะ
จับได้แล้ว
แมงมุม
หยุดนิ่งเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยป้าไหนแล้วมาล่อท้องเขาได้ไหม
ใช่เขาหยุดนิ่งเลยอ่ะ
มาอยู่ตรง
แต่เขายังโยกเยกอยู่นะเนี่ย
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแต่สงสัยตรงนี้อ่ะไข่เขาคงจะเยอะมากเลยอ่ะดูสีท้องเขาอ่ะเบลอเฮอเลยอ่ะ
อุ้ยแม่ แต่ว่ากลิ่น
ใช่ไหมพี่หมิง
ป้าไฟมันออกมา
กลิ่นมันเป็นเหม็นๆนะป้าว่าไม่ใช่ไข่หรอกป้าว่าน่าจะเป็นอื้อเขามากกว่า
อือ เต็มเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ดูสีอือเขาเต็มเลยพี่หมิงแต่แม่ว่าตอนนี้อ่ะเราออกไปอยู่ตรงนู้นกันดีกว่า
ทำไมอ่ะแม่
แม่เป็นเสียวๆข้างหลังยังไงก็ไม่รู้อ่ะแม่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแบบจ้องมองอยู่ข้างหลังเราอ่ะ
อะไรอ่ะแม่มีอะไรอ่ะ
จริงๆ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยแม่แม่กังวลไปหรือเปล่า
นี่จริงพี่หมิงอ่ะเหมือน
ฮะ พี่หมิงกังวลไหม
นั่นป้าอยู่ตรงพุ่มไม้อ่ะป้าเห็นหรือเปล่า
ไหน เห็น
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือต้นไม้ไง
นี่แม่แม่แม่เห็นเจ้าอ่ะไอเนี้ยเจ้าทีเล็กอีกตัวนึงอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวไปหยุดเวลาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไปอยู่ตรงนู้นถ้าสมมุติว่าเราอยู่ตรงนี้หมิงหมิงจะหยุดเวลาเขาใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะวิ่งมาหาหมิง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 ต้องไปตั้งตัวก่อน
โอเค
จะหยุดเวลาไป
เดี๋ยวเหยียบ ขี้เขา
ครับ
แม่แม่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าลูกมีรีโมทหยุดเวลา
เฮ้ยจริงด้วยแม่ไม่น่า เฮ้ยแม่ก็
มันเดินมาแล้ว
เดินมาแล้ว
เฮ้ยทำไมมันไม่หยุด
อุ้ย
เฮ้ย ทำไมมันถึงไม่หยุด
พี่หมิงหรือว่าถ่านมันจะหมด
เฮ้ย
หรือว่าถ่านนี่หรือว่าถ่าน ถ่านถ่านเจ้ารีโมท
ขาดขาดขาดโบดว่าวิ่งเลย
นี้
เอ๊ะ ไม่เติมขาดก่อน ป้า เอาแบบ
พี่หมิงแม่คิดว่าถ่านมันต้องหมดแน่นอนเลยอะ
นี่ไงคานเจอแล้ว
เดี๋ยวนะแม่แกะดูก่อนนะ โอ
อุ้ย้
ยจริงๆด้วยนี่ถ่านมันถ่านมันหลุดออกมา
อุ้ยถ่านมันหลุดเหรออุ้ยเร็วๆรีบใส่เข้าไปแม่เขามาแล้วนะเร็ว
ใช่ เว้ยมือสั่นไปหมดแล้วเดี๋ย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 ว โอเคโอเค
แม่เสร็จหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อุ้ยหยุด
อู้ตายแล้วพี่หมิงอีกก้าวถึงเราเลยอะ
เกือบแล้ว
เกือบแล้วไม่ล่ะ
หยุดตรงนี้เลยอาวุธเท้าเขาใหญ่มากอะแม่
มีทีเล็กอีกแล้ว
เขาเขาใหญ่มากเลยอ่ะพี่หมิง
ทำไงดีเราทีเนี้ย
ฟ้ามีลูกยักษ์
นกยักษ์ด้วย
นกยักษ์ด้วย
หยุดเวลา
อุ้ย หนูไปหยุดเวลาเขาเขาก็ตกลงมาสิวิ่งเร็ว
พี่หมิงไปหยุดเวลาเจ้านกยักษ์ได้ยังไงเล่า เราต้องไม่แอบอยู่ตรงนี้มา
ฮะ ว่าแต่รีโมทอันเนี้ย พี่หมิงไปได้แต่ใดมา
มาไปซื้อมา
อ๋อเจ้าไปซื้อมา ไปซื้อมาจากร้านไหน
เออร้าน
ปาว่าต้องเป็นร้านขายมือสองแน่เลย
ร้านแท็ก
ร้านขายของมือสอง ที่อยู่ข้างๆบ้านเราอะนะ
ใช่
ชื่อว่าลุงยุ้ยอะนะ
ใช่
อุ้ยแม่ ทำไมลุงยุ้ยชอบสะสมของเก่า
นี่ลุงยุ้ยอะสะสมหมดทุกอย่างละป้าสะสมแม้กระทั่งเหรียญน่ะ
ยุ้ย
มีหมดทุกอย่าง
เหรอ
ใช่ อันนี้พี่หมิงพี่หมิงคิดยังไงถึงไปเอารีโมทกับลุงยุ้ยมานุ้ย
ลุงยุ้ยบอกว่าให้
ลุงยุ้ยบอกว่าให้อ๋อ
ให้ วิได้ฟรีด้วยปกติลุงยุ้ยไม่ให้ของฟรีนะจะบอกให้
ได้ฟรี ใช่
แต่ว่าตอนนี้ เหมือนฟ้าจะเห็นอะไรแวมๆมาอีกแล้วอ่ะ อุ้ยพี่หมิงเจ้านงยักษ์อีกตัวนึงหยุดเวลาแล้วเฮ้ยเอาหยุดตรงนี้มันก็ตรงไหม อุ้ย ฟ้าลืมไปมา
เกือบไม่รอดของลูกมั่วซั่วไปหมดเลยเห็นหรือเปล่าอ่ะลูกไปหยุดเวลาเจ้านกยักษ์เป็นยังไงล่ะตอนนี้เจ้านกยักษ์อ่ะมันตกลงมาเลย
เอา
มาแลบลิ้นใส่
แลบลิ้นเฉยเลยเหรอ
โอเคครับงั้นฟ้าต้องไปถามแล้วแหละว่าลุงยุ้ยไง ได้รีโมทมาได้ยังไง
อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเฉลยว่ารีโมทเนี้ยได้มาลุงยุ้ยเอามาจากที่ไหน
ว้า
ถ้าถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ลุงยุ้ยทำมาเองหรือเปล่าแม่
เฮ้ยจริงดิ
เอาถ้าชอบ
ถ้าชอบแล้วอะไร
เฮ้ยมันแล้วนะ
อุ้ยมันสั่นมันสั่นอุ้ยมันรัว
มันเริ่มรวยแล้ว
อุ้ยเราชอบต้องกลับบ้านแล้วเร็วๆกดติดตาม
กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องAmingmingTV
หยุดเวลา